คุณ การเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวของคุณครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่กันหรอ ขึ้นรถคนเดียว กินคนเดียว นอนคนเดียว ภารกิจในวันนี้เป็นภารกิจกึ่งสิ่งที่ต้องทำ2 วัน 1 คืน กับการจะพาทุกคนบินลัดฟ้าเชียงรายกรุงเทพเพื่อหาหอสำหรับฝึกงานกัน แล้วเรามาดูกันว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ภารกิจต่อไปก็คือต้องไปหาหอแถวลาดปลาเค้าภายใน1 วัน
แล้วคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ ผมสถานเนี่ยผมไปอะไรผมวิ่งอยู่หมอชิดอ่ะมาวิภาวดี60แยก10แทนที่จะมาแกเล้งได้110 บาทไปเข้าด้านหลังได้80 บาท เอาเลยเอาเลย
มันไปทางสั้นใช่ไหมครับลุง โอเคครับขอบคุณครับ
เปิดเลย
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าวัดลาดปลาเค้าแล้วนะครับ พิกัดที่พี่เขาบอกมาคือหมู่บ้านอาริยา ก็คือน่าจะเป็นหมู่บ้านในหมู่บ้านนี้ น่าจะเป็นหมู่บ้านนี้ อาริยา มันบอกว่าอยู่ในซอยตรงนี้ น่าจะต้องเดินเข้าไปอีก เส้นทางก็ไกลมาก ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่เดินมาแล้ว ก็ต้องไปให้สุด ถ้าไม่ใช่ก็เดินกลับ โอเครู้เรื่อง เดินมาผิดซอยครับ <laughs> ก็ว่าอยู่มันทางแปลกๆ ที่จริงมันต้องเข้าอีกซอยหนึ่ง เริ่มมีความหวัง ตอนเห็นป้ายอาริยาวิลเลจ แต่ ทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางนี้เหรอ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่ ต้องแลกบัตรไหมเนี่ย ไม่ใช่ก็ต้องใช่ เดินมาขนาดนี้ ดูจากเหงื่อ ซอย2เห็นซอย5แล้วครับทุกคน ท้ายหมู่บ้านจริงๆ138อยู่ไหนวะ บางบ้านก็มีเลขเว้ยบางบ้านก็ไม่มี นี่ไง133 134 135 36 37 38พี่เขาไม่รู้อยู่หรือเปล่าแต่น่าจะอยู่เพราะมีรองเท้า เขาบอกว่าเดินเข้ามาได้เลย ชื่อโชกุนครับ
โอ้โหโชกุน ถนัดเรื่องไหนกราฟิกเรื่องไหน
ผม character design ครับส่วนใหญ่
อืม
ครับผม
ทำกราฟิกได้ไหมเห็นพอร์ตเป็นกราฟิก
ได้ครับ ได้ครับพี่
ได้ดีเลยมีงานให้ช่วย
กราฟิก After Effects ผมก็ทำได้
โอเคเยี่ยมเลย
ครับผม
ทำให้พี่โปรแกรมหนึ่งนะพี่ไม่มีใช้
ได้ ครับ
ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไร
ไม่ใช่ทำโปรแกรม
อ๋อ ที่ต้องเขียนโปรแกรม After อยู่อำเภออะไรอะโคราช
อยู่โคกสูงครับ
โคกสูง
ครับผม
พูดโคราชได้ปะ
พูดไม่ได้ครับ
เอ้า
<laughs> ผมที่จริงผมไม่ได้คนโคราช <laughs> แต่พ่อคนโคราชเฉยๆครับ
เอาเหรอ
ผมโตชลบุรีเฉยๆครับ
อ๋อเฮ้ยพูดชลบุรีด้วยปะ
ชลบุรีก็พูดกลางครับ
อ๋อโอเค ไม่รู้ เพราะว่าพ่อแม่ไม่กลัวใช่ไหม
ครับ
แล้วเพื่อนอีกคนนะ
เพื่อนอีกคน ตอนแรกก็เหมือนพ่อก็ไม่ค่อยอยากให้มาช่วงนี้แต่ว่าสุดท้ายก็คุยมาได้ครับ
อืม
เรียบร้อย โอเค เข้าไปหาพี่เขาแล้ว พี่เขาก็แนะนำหอมา เขาบอกว่าแถวเนี้ยมีเยอะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ จะออกไปหาหอใกล้ๆบริษัท ตอนนี้ฝนก็จะตกด้วย ดูฟ้า เดี๋ยวเดินออกไปหน้าหมู่บ้านก่อน ตอนนี้คือแบบ เดินหาหอมาตั้งนาน ยังไม่ได้เลย เปิดแผนที่ดูก็ ปักหมุดผิด หมดเลยอ่ะ เหนื่อยมาก คือที่ที่เราอยากได้เว้ย ราคาประมาณแบบ 4,000 ประมาณเนี้ย มันปักหมุดผิดหมดเลย ที่เหลือก็จะเป็นราคาแบบ 7-8 พัน 12,000 ตอนนี้ก็เลยลองเดินตามที่ลุงเขาบอกว่า ให้เดินมา ทางโค้ง เดี๋ยวเราดูว่า จะเจอไหมวันนี้หอ ตอนนี้ก็คือ มาอยู่ที่ หน้าแฟลช แห่งหนึ่ง เขาเขียนว่าห้องว่างให้เช่า ว่าจะลองเสี่ยงดวงดู ในเมื่อแบบหมุดแม่งปักก็คือผิดไปหมดแล้วอะ ตอนนี้คือเหนื่อยมาก ร้อนมาก เดี๋ยวต้องไปดูห้องก่อน แล้วก็ต้องโทรหาเพื่อนก่อน ถึงจะ approve ได้อะไรหลายอย่าง เดี๋ยวรอเจ้าของหอเขาลงมา เอาละครับ ตอนนี้ก็คือได้ห้องพักแล้ว ได้ห้องพักในราคา 3,500 บาท ก็คือ กว้างมาก ก็คือได้เท่านี้ก็โอเค รู้สึกว่าโอเคแล้ว เพราะว่าไปดู หอพักรอบๆมา รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค แล้วก็ที่ปักหมุดก็คือไม่ค่อยตรงตามหมุดเท่าไหร่ นี่ก็จะมี ฝักบัว ชักโครก ตู้ ที่จริงวันเนี้ยจะต้องไปหาห้องนอนอยู่ แต่พี่เขาบอกว่า สามารถนอนห้องนี้ก่อนก็ได้คืนหนึ่ง เพราะว่าไฟล์บินกลับบ้านของเราพรุ่งนี้ก็คือรอบ 11 โมง ตอนแรกก็จะไปหาห้องอยู่ แต่พี่บอกว่าก็นอนห้องนี้ไปเลยเพราะเรามัดจำไปแล้ว <sighs> ก็โอเค ถามว่าน่ากลัวไหม ก็แปลกที่อะเนาะ ก็ต้องลองดู พี่เขาเอาหมอนมาให้ด้วย มีฟูกด้วย แล้วก็ห้องแอร์ โอเค จบการรีวิว สำหรับวันนี้ สวัสดีเช้าอีกวันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เดินทางกลับเชียงรายแล้ว ตอนนี้คือกำลังจะหา แท็กซี่ไปสนามบินนะครับ ตื่นมาตอนนี้ก็ 8:41 ไฟล์บิน 11:30 อันนี้ว่าจะไปเตรียมตัวที่สนามบินรอด้วย แล้วก็ว่าจะไปเปลี่ยนไฟล์ ช่วงเดือนหน้าที่จะมาด้วย ว่าจะเลื่อนไปสัก10กว่า เดี๋ยวหารถกันก่อนดีกว่า ไป ดอนเมืองครับ ครับผม ตอนนี้ก็คือได้ตั๋วแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยน เลื่อนไฟเที่ยวบินของวันที่10เดี๋ยวไปที่เคาน์เตอร์ของ Lion Air ก่อน ครับผมขอบคุณครับอันนี้คือเก็บไว้เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงแล้วนะครับ ก็ถึงบ้านเรียบร้อย ภารกิจในการหาหอวันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว คลิปหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ